สวัสดีครับ มาดูลูกตีสวยๆแต่ละคนครับ เริ่มจากเค้กกทมครับ ลูกแรกตั้งท่าหยอกขึ้นมาครับ โอ้เดินมาเป้าด้วยครับ มาดูกันต่อครับเค้กกทมครับลูกนี้ตั้งท่า หยอกขึ้นมาครับ โอ้ติดไว้อีกแล้วครับ มาดูพี่ชัยกันบ้างครับลูกนี้ตั้งท่า หยอกขึ้นมาครับโอ้ติดไว้ด้วยครับ มาดูเคกทมกันต่อครับ ลูกระยะ 12 เมตรครับตั้งท่า หยอกขึ้นมาครับโอ้ติดไว้ด้วยครับ มาดูกล้องกันบ้างครับลูกนี้ ตั้งท่า หยอกขึ้นมาครับโอ้ติดไว้ด้วยครับ มาดูกันต่อครับกล้องครับลูกนี้ครับ ตั้งท่า หยอกขึ้นมาครับโอ้ตรงนั้นเลยครับขอบคุณครับ